วันนี้ผมมาแนะนำเลนส์ fix ราคาเบาสำหรับกล้อง Sony ZV-E10 กันนะครับว่าตัวที่ผมใช้บ่อยๆ และใช้เป็นประจำมันคือเจ้าตัวเลนส์ตัวไหนนะครับก็คือตัวนี้เลยนะครับ15มิล f 1.8 OSS ขนาดตัวเขาเนี่ยเล็กเวลาไปเที่ยวคาเฟ่หรือว่าใครที่ไม่ต้องการพกเลนส์ที่ใหญ่ๆ ตัวนี้นะครับผมคิดว่าตอบโจทย์มากแล้วก็ระยะถอยเนี่ย30มิลลิเมตรเนี่ยถ้าสมมติว่าคูณ 1.5 เข้าไปก็ประมาณ 50 ในบน full frame นะครับก็ถอยไม่ไกลนะครับแล้วก็ภาพออกมาเนี่ยคมสวยโฟกัสไวเงียบเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่ขาดไม่ได้เลยก็คือนี่เลยฟิลเตอร์นะครับผมจะติดกับหน้าเลนส์ตลอดเลยสังเกตดูนะครับว่าขอบของเขาเนี่ยบางมากๆเลยนะครับท่านผู้ชมนี่เห็นไหมแล้วก็สารสีฟ้าที่เขาเคลือบหน้าเลนส์มาให้เรียบร้อยเลยนะครับตัวนี้ไม่ต้องกังวลนะครับเวลาถ้าสมมุติว่าโดนน้ำโดนอะไรเนี่ยใช้ผ้าเช็ดๆก็ออกไม่มีปัญหาอะไรนะครับแล้วก็ข้อดีอีกอันนึงก็คือเจ้าตัวเลนส์35 มิล f 1.8 OSS ของ Sony เนี่ยมือ 2 ในเว็บปัจจุบันเนี่ยราคาประมาณ 5,000 5,500 6,000 บวกลบ ถ้าหาดีๆเนี่ยสภาพเอี่ยมๆ ใหม่ๆเนี่ยมีกล่องอะไรครบก็ 4,800 4,900 ยังมีเลยนะครับก็คือราคามันถูกมาก แต่ว่าราคาเนี่ยคุ้มค่ามากนะครับสำหรับเงินที่จ่ายไป ก็ถ้าใครที่มีกล้อง Sony ZV-E10 อยู่แล้วนะครับ แล้วพกไปเที่ยวคาเฟ่อะไรพวกนี้ก็ติดเลนส์ kit 35 มิล f 1.8 ตัวนี้ไปด้วยเลนส์หนึ่งก็จะช่วยให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้ภาพที่สวยงามเบลอหลังสวยๆ ถ่ายรูปลูกเล่นสวยๆแบบนี้ได้สบายมากเลยนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมหลายๆท่านนะครับ ฝากไว้ด้วยฟิลเตอร์ของ KF Concept นะครับ ถ้าท่านผู้ชมชอบก็ฝากไปอุดหนุนกันด้วยนะครับ